นายวิโรจน์ ภูมิสินสิริ เกิดที่อำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอำเภอตอนเหนือสุด ติดกับอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี วิถีการดำรงชีวิต จึงผูกพันกับจังหวัดลพบุรี เสมือนหนึ่งเป็นชาวจังหวัดลพบุรี การศึกษาระดับประถมศึกษา เริ่มต้นที่โรงเรียนวัดโบสถ์และโรงเรียนวัดสัมพเนียง อำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนจบชั้นประถมปีที่สี่ และชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดตามลำดับ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ จากนั้นเดินทางเข้าศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานคร ตามความนิยมของนักเรียนมัธยมศึกษาในสมัยนั้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า แผนกวิทยาศาสตร์ ที่โรงเรียนอำนวยศิลป์กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง รวมระยะเวลาที่ศึกษา ณ สถานศึกษาแห่งนี้เป็นเวลาสองปี เมื่อจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สอบเรียนต่อเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ จึงกลับมาศึกษาต่อระดับปป ที่วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เพื่อไม่ให้เวลาสูญเปล่าไป และในที่สุดก็เรียนต่อระดับปกศสูง จนจบการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้บรรจุเป็นครูตรี โรงเรียนบ้านแพรกประชาสรรค์ สังกัดกรมสามัญศึกษา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในภูมิลำเนาของตนเอง ด้วยความมุ่งมั่นจะต้องเข้าศึกษาต่อในรั้วมหาวิทยาลัย แต่ครั้งเมื่อจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จึงได้สอบเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี สาขาการสอนคณิตศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ใช้เวลาในการศึกษาสองปี จึงจบการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากจบการศึกษาแล้ว ได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านแพรกประชาสรรค์ สถานที่เดิมที่เคยปฏิบัติราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่หน่วยศึกษานิเทศ กรมสามัญศึกษา เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี เป็นการเริ่มต้นชีวิตการเป็นศึกษานิเทศ กรมสามัญศึกษา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศ กรมสามัญศึกษา เขตการศึกษา แปด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นการย้ายมาอยู่ภูมิลำเนาของภรรยา ซึ่งเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ ปฏิบัติงานที่หน่วยศึกษานิเทศกรมสามัญศึกษาเขตการศึกษา แปด ได้ระยะหนึ่ง จึงเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีทางการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นการก้าวสู่การเป็นนักเทคโนโลยีทางการศึกษาอย่างเต็มตัว ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้เข้าอบรมและร่วมปฏิบัติการ ระบบบริหารงานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง กับคณะครูโรงเรียนพหฤทัยเชียงใหม่ ในฐานะกรรมการสมาคมผู้ปกครอง ใช้เวลาปฏิบัติการเป็นระยะเวลา แปด เดือน จนกระทั่งโรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง เป็นพื้นฐานการเป็นวิทยากร เรื่องการประกันคุณภาพการศึกษาต่อมาจนถึงปัจจุบัน นายวิโรจน์ ภูมิสินสิริ สมรสกับนางกฤษดาพร ภูมิสินสิริ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกาวิละวิทยาลัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยขณะนั้นรับราชการที่โรงเรียนอ่างทองวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง มีบุตรสาวที่ประสบผลสำเร็จในการศึกษาและหน้าที่การงานจำนวนสามคน แพทย์หญิงกฤติยา ภูมิสินสิริ สำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศึกษาต่อแพทย์เฉพาะทาง ด้านจักษุวิทยา ได้รับวุฒิบัตรจักษุแพทย์ จากราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย ตำแหน่งปัจจุบัน จักษุแพทย์ โรงพยาบาลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นางสาวสริตา ภูมิสินสิริ สำเร็จการศึกษาบัญชีบัณฑิต บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปฏิบัติงานในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อ ธนาคารออมสิน สาขาช้างม้อย จังหวัดเชียงใหม่ นางสาวภัทรินทร์ ภูมิสินสิริ นักศึกษาทันตแพทย์ ปีที่ห้า คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ การเดินทางไกลไปต่างประเทศครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ไปทัศนศึกษาดูงาน ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระยะเวลา ยี่สิบสาม วัน ที่กรุงวอชิงตันดีซี กรุงนิวยอร์ก ศูนย์อวกาศนาซา เมืองฮุสตัน รัฐเท็กซัส การเดินทางไปสหรัฐอเมริกาครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระยะเวลา สิบแปด วัน โดยการเชิญของสโมสรโรตารี่ เมืองลองวิล รัฐวอชิงตัน ไปดูงานด้านการสอนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โรงเรียนระดับต่างๆ นอกจากนี้ยังไปทัศนศึกษาที่นครซีแอตเทิล เมืองธุรกิจฝั่งตะวันตกของอเมริกา ก่อนเดินทางกลับเมืองไทย เดินทางไปชมโกลเด้นเกต และนั่งรถชมเมืองซานฟรานซิสโก ชมการถ่ายทำภาพยนตร์ที่ฮอลลีวูด ณ Universal Studio ที่เมืองลอสแอนเจลิส ได้ดูการสร้างฉากภาพยนตร์ การทำเทคนิคพิเศษต่างๆ ในการถ่ายทำภาพยนตร์ นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้ว ยังได้ไปศึกษาดูงาน โรงเรียนประถมศึกษา มัธยมศึกษา ที่เมืองกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน รวมทั้งฝึกอบรม ที่มหาวิทยาลัยจี้หนาน แห่งเมืองกวางโจว เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ตลอดเวลาที่รับราชการ เป็นศึกษานิเทศเป็นเวลา สามสิบสอง ปี สิ่งที่ยึดมั่นมาตลอด ก็คือการต้องถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ ด้านหลักสูตร การเรียนการสอน การผลิต พัฒนาสื่อการเรียนการสอน ประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ครูอาจารย์ มีความรู้ ความเข้าใจ ได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติได้ อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาต่อไป